สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกันอีกครั้งใน Fidu Daily กับแผนการลงทุนประจำวันนะครับ ต้อนรับกับวันพุธนะครับที่ สิบ กรกฎาคมในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาติดตามกัน อัปเดตสถานการณ์กันต่อนะครับกับวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคมนะครับในส่วนของเฟด พาวเวล testify นะครับในส่วนของถ้อยแถลงจากประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ให้ถ้อยแถลงไว้ในเบื้องต้นว่าจะไม่มีการรีบปรับลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าอัตราเงินเฟ้อยังไม่อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจนะครับ และในเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยยังต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยอีกระยะเวลาหนึ่งนะครับ จากผลการแถลงแบบนี้นะครับ ส่งผลอย่างไร ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ยังคงแข็งค่าอยู่ครับ และผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันยังคงโดนกดดันจากการที่เฟดไม่ยอมปรับลดอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในวันนี้เองในช่วงเช้านะครับมี Official Cash Rate จากทาง New Zealand Dollar นะครับ ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับทางอเมริกานะครับ และเช็คเช่นเดิมครับในเวลา สามทุ่มวันนี้ Fed Chair Powell Testify นะครับถ้อยแถลงหรือนโยบายของประธานธนาคารกลางสหรัฐคุณเจอโรม พาวเวลในเวลา สามทุ่มอาจทำให้เกิดความผันผวนได้เช่นเดิมนะครับ ในส่วนของปัจจัยสำคัญทางเศรษฐกิจเนี่ยในวันพรุ่งนี้ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเราจะมีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในส่วนของ ซี พี ไอ นะครับ Consumer Price Inflation ให้มาจับตากัน ซึ่งคาดการณ์ว่าอิทธิพลจะเป็นบวกนะครับ เนื่องจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงหรือถดถอยจะกดดันดัชนีดอลลาร์ให้อ่อนค่าลง และเป็นปัจจัยเชิงบวกให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบมีนัยสำคัญได้นั่นเองนะครับ เอาล่ะ จากตัวแปรสำคัญตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของปัจจัยเชิงเทคนิคในวันนี้นะครับ วันนี้ในส่วนของปัจจัยเชิงเทคนิคเองเนี่ยค่อนข้างจะเทรดได้ยากขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะเทรดได้ยากขึ้น เราไปดูที่ time frame day กันก่อน ผมพาไปดู time frame day ที่ ดี เอ็กซ์ วาย กันก่อนนะครับ ดัชนีดอลลาร์ สำหรับในวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับจะเริ่มเทรดได้ยากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากสูญเสีย ความได้เปรียบในเรื่องของโครงสร้างราคา และประกอบกับโครงสร้างราคาเองเนี่ย เริ่มอยู่ในระดับที่นะครับ เริ่มอยู่ในระดับที่มีการ เลือกทิศทางรอเลือกทิศทาง พออยู่ในระดับที่ปัจจัยราคาเนี่ยนะครับรอเลือกทิศทางเนี่ยผลที่ตามมาเลยก็คือ ทำให้หรือส่งผลให้ตัวแปร เกิดการ sideway หรือออกข้าง ยกตัวอย่างที่ ดี เอ็กซ์ วาย ใน Time Frame Day เลย เราจะพบว่าราคาเกิดสัญญาณการกลับตัวชัดเจนนะครับ ราคาอยู่ในกรอบ แสดงว่าในรูปแบบนี้ โดยดัชนีราคาสามารถดีดตัวขึ้นต่อได้ จากสัปดาห์ที่แล้วปรับตัวลงมาใช่ไหม สัปดาห์นี้ดีดตัวขึ้น พอดีดตัวขึ้นลักษณะแบบนี้ครับ ราคายืนอยู่เหนือ trend line วันนี้สำคัญเลยคือดัชนีดอลลาร์มีโอกาสแข็งค่าขึ้น และการแข็งค่าขึ้นของดัชนีดอลลาร์ ถ้าดอลลาร์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์เก้าแปด นั่นจะหมายความว่าดัชนีดอลลาร์มีโอกาสดีดตัวขึ้นไปยังกรอบนัยสำคัญ ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นวันนี้กดดันทิศทางของราคาทองคำและบิตคอยน์ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อ จากใน time frame day ที่เราเห็นเนี่ย เราย่อย time frame ลงมาใน หนึ่ง ชั่วโมง เราจะพบว่าใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง เกิดรูปแบบของการย่อ high แล้วเตรียมย่อ ทีนี้อย่างที่ผมย้ำบ่อยๆนะ เล่น time frame ไหนออก time frame นั้น อย่าลืมว่าในวันนี้เขาย่อลงมา ย่อจนเสร็จแล้วนะครับ แล้วค่อยดีดตัวในแท่ง day มันก็ยังเป็นแท่งขึ้นอยู่อยู่ดี แสดงว่าลักษณะของการย่อเนี่ยเขาย่อได้จำกัด นะครับ ถ้าย่อไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้า ก็ยังขึ้นต่อ นะครับ Equal High ล้าง Equal High Change of Character ทำลายโครงสร้างย่อลงมา สัดส่วนการย่อย่อตื้น สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย สามสิบแปดจุดสอง ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้น ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย รอการเกิด swing low เมื่อไหร่ก็ตามที่ดัชนีดอลลาร์ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเกิด swing low จะเป็นตัวสังเกตตาม product relation and time frame นะครับ ให้เราหาจังหวะในการที่จะ sell ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผัน มาดู เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี กัน สำหรับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หลายๆคนอาจจะมองว่าตรงเนี้ยเป็นชุดของการย้ำฐาน แต่ผมให้มุมมองย้ำเตือนเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ ใน time frame day เราจะสังเกตว่าชุดนี้มีการล้างแรงซื้อ การดีดตัวขึ้นมาตรงนี้ยังไม่เกินครึ่งของแท่งแดงเลยนะครับ ถ้าเราลองเอาฟิโบลากในช่วงของแท่งเนื้อแดงเนี่ย เราจะพบว่ามันก็ดีดมาแค่ สามสิบแปดจุดสอง ยังไม่ถึงครึ่งของเนื้อแดงเลย ตราบเท่าที่ไม่สูงกว่า สองสามเจ็ดหนึ่ง เนี่ย โอกาสลงต่อยังมีสูงมากนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเอง ในช่วงตลาดเอเชียช่วงเช้านะครับ ราคาขึ้นมา ล้างช่วงนิวยอร์กเมื่อวานแล้ว ทีนี้ดีดขึ้นมาล้างนิวยอร์กเมื่อวานเนี่ย เกิดการตั้งฐาน หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยตั้งฐานแบบนี้ จะเบรกหรือยัง ประเด็นคือถ้าจะเบรกต้องเบรกให้ดูครับ ถ้าสูงกว่า สองสามเจ็ดหนึ่ง ไม่ได้ ดีดเด้งเล่นขายเป็นหลักนะครับ สูงกว่า สองสามเจ็ดหนึ่ง ไม่ได้ ดีดเด้งเล่นขายเป็นหลัก เนื่องจากว่าถ้าดัชนีดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะดีดตัวขึ้นไปจากการที่เขายืนเหนือ trend line นั่นก็จะหมายความว่า ในส่วนของราคาทองคำมีโอกาส break new low ที่ สองสามห้าสอง ลงไปปิด gap นัยสำคัญที่ สองสามสามเก้า และปิด fair value gap ที่ สองสามสามหก เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นยังยึดตามแผนเมื่อวานนะครับ แม้ว่าระยะเนี่ย ระยะของพฤติกรรมราคาเขาจะมีการยืดระยะออกมา แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในโซนแนวนัยสำคัญที่เข้าใจได้นะครับ และยังคงมีความได้เปรียบในการซื้อขายอยู่ Stop loss ควบคุมความเสี่ยงอยู่ที่ราวๆ ห้าร้อย จุด ใช้สัก สองสามเจ็ดสอง ก็ได้นะครับ เล่นกับชุดการ block order ในโซนนี้ ซึ่งก็ยังถือว่าได้ดีกรีในการที่จะควบคุมความเสี่ยงนะครับ แล้วออกออเดอร์ให้มีกำไรอยู่ในวันนี้นะครับ ระยะความเสี่ยงก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ต่อ สามพัน โดยราวๆ เป้าแรกก็คือ สองสามห้าสาม นั่นหมายความว่าจากวันจันทร์ที่เราวางแผนด้วยกันเนี่ย เมื่อวานที่เราได้เทรดกันนะครับ เราได้ออเดอร์สองรอบเนาะ รอบแรกปิด หกสิบ นะครับ อีกรอบนึง ปิด สี่สิบเก้า ตาม ที พี ที่หนึ่งนะครับ ก็ได้มากกว่า สองพัน จุดแล้วนะครับ เฉพาะแผนของเมื่อวาน ทีนี้ในวันนี้มุมมองยังคงอาศัยมุมมองเดิมนะครับ ในกรอบราคานี้ในการเล่นขายนะครับ จากชุดการ break off ตรงนี้นะครับ ก็มองดีดเด้งเล่นขายเช่นเดิมครับสำหรับแผนในวันนี้ ทีนี้ถามว่าโดยมุมมองแล้วถ้าเขาจะไม่ลง แล้วอยากจะเล่นซื้อมีมุมมองยังไงบ้าง แนะนำว่าให้มาซื้อในกรอบ fair value gap จะได้เปรียบมากกว่า หรือถ้าเขาจะทำโครงสร้างที่ดีในการที่เราจะได้ซื้อในวันนี้ เขาควรเบรกสองสามเจ็ดหนึ่ง ขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อวิ่งเข้าหา fair value gap ที่ สองสามแปดหนึ่ง แล้ว retest ไม่ต่ำกว่า สองสามเจ็ดหนึ่ง มันถึงเป็นสัญญาณว่าเขาจะขึ้นนะครับ แต่ลักษณะแบบนี้เหตุการณ์นี้มีสิทธิ์เกิดขึ้นมากที่สุดในวันพฤหัสไม่ใช่วันนี้ เนื่องจากวันพฤหัสเนี่ยในช่วงเย็นนะครับ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเรามีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจหรือตัวเลขกล่องแดงเข้ามา support การปรับตัวขึ้นลงของพฤติกรรมราคา เพราะฉะนั้นจึงมีเหตุผลประกอบนะครับ ที่มีความเป็นไปได้มากกว่านะครับ ที่ราคาจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงแบบมีนัยสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นก็เล่นตามปัจจัยเชิงพื้นฐานและปัจจัยเชิงเทคนิคประกอบทิศทางของการลงทุนไปนะครับ ไม่ bias นะครับ เข้าซื้อขายก่อนนะครับ การเกิดสวิงนะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อเงินลงทุนของทุกๆคนได้นั่นเอง เอาล่ะ ทีนี้ลองไปดูผลิตภัณฑ์การลงทุนอื่นๆบ้างนะครับ บี ที ซี ยู เอส ดี เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เราต้องไปแวะดู time frame day จริงๆนะ เนื่องจากชุดพฤติกรรมตอนนี้ทำรูปแบบพฤติกรรมการยกโลนะครับ แล้วราคาเองก็เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมขาขึ้นซะด้วยสิ ซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างจากทิศทางของราคาทองคำมากอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เดี๋ยวเราลองมาจับทิศทางตัวเลขกันใน time frame day เราจะพบข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งครับว่า ผมขออนุญาตปิดตัว volume นะ เพื่อไม่ให้ลายตานะครับ อ่ะ เราจะพบข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งว่าจากการทำการย้ำฐานที่เป็น double top ราคาลงมา สอง ที พี นะครับ ที พี แรก ที พี ที่ สอง ปิดเป้า ปิดเป้า สอง ที พี ปรากฏว่าตอนนี้มันดันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าเดิมคือ มันกลายเป็นจากชุดการย้ำฐานเล็กๆ ในชุดนี้ มันกลายเป็นชุดโครงสร้างการย้ำฐานใหญ่ ที่มีชุด order block อยู่ตรงบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้กลายเป็นชุดนัยสำคัญที่น่ากังวลนะครับ ถ้าราคายังเบรกตัวผ่านกรอบนี้ไปไม่ได้ คือสูงกว่า หกหมื่นเก้าร้อย ไม่ได้ การ retest ตรงนี้มันกลายเป็นการ retest เพื่อลงต่อ แล้วกลายเป็นระยะการลงต่อเนี่ยมันจะขยายตัวนะครับ มันจะขยายตัวมากกว่าเดิม ทีนี้แหละลงมายันสุดซอยเลย สี่หมื่นหนึ่งพัน ซึ่งอันตรายมากนะครับ อาจจะไม่ได้คุยว่าราคาทองคำจะลง สี่หมื่นหนึ่งพัน ซะทันที เนื่องจากว่าจากชุดพฤติกรรมราคาตรงนี้ เราจะเห็นว่าใน time frame day เองเนี่ยมันมีการ sweep อยู่นะครับ แล้วในชุดของสัญญาณการกลับตัวเนี่ย เราจะพบชุดของพฤติกรรมราคาย่อยๆ เดี๋ยวผมปิดชุดของ Bollinger Fibo ออกนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีการทิ่มไส้ลงมาที่บริเวณ ห้าหมื่นสามพันหกร้อย เพื่อปิด Fair Value Gap แล้วนะครับ แล้วมีการซ้อนกันระหว่าง Fair Value Gap และ Order Block อยู่ในบริเวณโซน ห้าหมื่น ถึง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ได้ follow การมองเป้าที่ลึกจนเกินไปนะครับ แต่ในข้อพิจารณาก็คือจากชุดการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยเราเล่น sell เรากำไรหนึ่งไม้ ราคาย่อตื้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน เรายก low ขึ้นต่อเนี่ย จากชุดนี้มันดันไปเข้าเงื่อนไขของ Ascending Triangle หรือสามเหลี่ยมขาขึ้น โดยการที่เขายก low ทำ high ด้านเท่า เพราะนั้นถ้าพฤติกรรมราคาเขา break out กรอบบริเวณ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย สำเร็จ แล้ว retest เราจะปรับมุมมองในการเปลี่ยนฝั่งมาเล่นฝั่งซื้อแทนในบริเวณนี้ ซึ่งจริงเนี่ย Bitcoin เราก็เล็งที่จะซื้อเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในชุดของพฤติกรรมราคาเราคาดว่ามันจะย่อลงมาได้อีกหน่อย แต่ดูจากพฤติกรรมตอนนี้จากแผนที่ให้ไว้ที่เป็นแผนประจำสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะไม่ย่อลงไปแล้ว มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่เขาจะไม่ย่อลงไปแล้ว ทีนี้ไฮไลท์สำคัญขึ้นอยู่กับการทำ swing high ในวันนี้ละ เมื่อเช้าเนี่ยเขาพยายามจะทำ swing high แล้วเขาก็ย้อนขึ้นไป แบบนี้ชุด swing high นี้ถือเป็น fail นะครับ ทีนี้ต้องดูว่าเขาจะล้าง equal high แล้วร่วงเลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนัยยะสำคัญของการเทรดในวันนี้นะครับ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย จะเป็นกรอบนัยยะสำคัญ ถ้าจะได้ sell เราจะได้ sell ได้เหตุผลที่เขาวิ่งฉลับขึ้นไป แล้วปรับตัวลงมา นะครับ แล้วสามารถปรับตัวลงมาต่ำกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต่ำกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เมื่อไหร่จะเป็นเส้นแบ่งแดนในการที่เราจะยังคงยึดแผนฝั่ง sell นะครับ แต่ถ้าราคาในวันนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เลยนะครับ เราจะรอการ break out ตามเส้นปะเหลือง แล้วรอ retest ย่อลงมาแล้วหาจังหวะเข้าซื้อนะครับ จะเป็นมุมมองที่มีความได้เปรียบมากกว่าในแผนการซื้อขายในวันนี้ มุมมองวันนี้ให้ไว้ สอง จุดนะครับ ถ้าใครจะ sell รอหลุด ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หา swing high ให้เจอแล้ว follow sell ได้นะครับ ถ้าไม่หลุด ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เลยในวันนี้ รอจนกว่าจะมีการ break out และเมื่อเกิด swing low ที่มีการยกตัวเราค่อยหาจังหวะ buy นะครับ วันนี้ถ้าไม่ได้เป็นตามโครงสร้างในแผนเราไม่ออกออเดอร์นะครับสำหรับ Bitcoin เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในการลงทุนนะครับ ไปกันต่อที่ ยู เอส โอ ยู เอส ดี ครับสำหรับราคาน้ำมัน ในส่วนของราคาน้ำมันก็ลงมาตามแผนอีกเช่นเดียวกัน sell ไว้อิ่มเลยนะครับ sell ไว้อิ่มเลย จะ ที พี แล้วนะครับ จะ ที พี แล้วสำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่เล่นตามแผนลงมากำไรแล้วคิดไม่ยากบังหน้าทุน ห้าแปดสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล บังหน้าทุนนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้เลยนะครับ ใกล้จะ ที พี แล้วเนี่ย ใกล้จะ ที พี แล้วนะครับ ที พี เราจะมีการล้าง liquidity ที่ แปดสิบเอ็ด ซึ่งดูแล้วน้ำมันยังลงต่อได้นะครับ จากชุดการปรับตัวลงต่อได้ของราคาน้ำมันที่ใช้รูปแบบของการย้ำฐานนะครับ เมื่อเราเอาเป้ามาวัดนะครับ เมื่อเราเอาเป้ามาวัด เราก็จะได้เป้าพฤติกรรมราคานั่นแหละนะครับ ซึ่งชุดการ retest เมื่อวานเนี่ยมันเป็นตามแผนพอดีเลย ก็มีสิทธิ์ retest ลงมาได้ถึง Fair Value Gap นะครับ อาจจะลุ้นได้ถึง แปดสิบจุดห้าศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หรือมีการ sweep แถวแถวบริเวณ แปดสิบ นะครับ แปดสิบจุดห้าศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลถึง แปดสิบ รอสัญญาณการเกิด swing low แล้วหาจังหวะเข้าซื้อในโซนบริเวณนี้ได้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ยังคงถือออเดอร์ฝั่ง sell แล้ว follow การเล่น sell ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมี sell กันหน้าทุนแล้วปล่อยไหลนะครับ ราคายังเป็นต่อตามแผนประจำสัปดาห์ ตอนนี้จากแผนระยะของแผนประจำสัปดาห์เรากำไรมากกว่า หนึ่งพัน จุดแล้วนะครับ ก็ลุ้นไปต่อนะครับ อาจจะลุ้นต่อได้อีกสัก หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ โอเค น่าจะครบถ้วนในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนในวันนี้แล้ว เนื่องจากวันนี้ไม่มีรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับ เป็นการ speak นะครับ หรือเป็นถ้อยแถลง เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดความผันผวนได้ในเวลา สามทุ่ม ถ้าใครที่ได้ต้นทุนราคาในการซื้อขายที่ไม่ดี แนะนำให้หลีกเลี่ยงการซื้อขายในช่วงเวลา สามทุ่มนะครับ แล้วก็ในช่วงสามทุ่มเองเนื่องจากเป็น speak นะครับ ไม่ใช่รายงานสำคัญทางเศรษฐกิจอาจจะ ไม่ได้พาไลฟ์นะครับ แต่เดี๋ยวเราอัปเดตในเรื่องของจุดเข้าจุดออกกันนะครับ ตอนนี้ในแต่ละผลิตภัณฑ์ก็ confirm ตามแผนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตกันในห้อง Family หลังจากที่อัปโหลดแผนประจำวันหรือ Fidu Daily ในวันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ต้องการที่จะแนะนำเพื่อนๆ หรือใครต้องการที่จะสมัครรุ่นที่ แปด นะครับ ตอนนี้เราเหลืออีกเพียงแค่ ยี่สิบสาม ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับ เริ่มเขาดาวแล้วนะครับ อีกแค่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์จะเริ่มมีการเรียนปรับพื้นฐานแล้ว อีก ยี่สิบสาม ที่นั่งกับเวลาอีกเพียงแค่ เจ็ด วันนะครับ ใครที่ยังลงทะเบียนไม่เรียบร้อยหรือยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบเลยนะครับจำนวนยอดของผู้เข้าเรียนเราจะเริ่มนับจาก จำนวนของผู้ที่ลงทะเบียนเรียบร้อยตามกติกาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วพบกัน สำหรับใน